สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะส้มมีข่าวมาแจ้งเพื่อนๆชาวประกันสังคมค่ะอย่างส้มนะคะก็เป็นหนึ่งในผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์นะคะของประกันสังคมเพราะว่าเราก็ส่งประกันสังคมมาตลอดทุกเดือนเนาะและสำหรับปีนี้นะคะเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะเปลี่ยนโรงพยาบาลของประกันสังคมที่เรามีสังกัดอยู่นะคะว่ามีเพื่อนๆหลายคนนะคะคอมเมนต์มาถามว่าเอ้ยเปลี่ยนประกันสังคมมันยุ่งยากไหมมันทำยังไงเพื่อนๆบางคนนะคะไปดูคลิปเก่าที่ส้มทำแต่ตอนนั้นน่ะส้มแนะนำไปคลิปนั้นจะเป็นการเปลี่ยนโรงพยาบาลประกันสังคมแบบใช้เขาเรียกแอปพลิเคชันของประกันสังคมนะซึ่ง ปัญหาคือแอปอ่ะมันรวนบ่อยมันค้างบ่อยแล้วก็มันก็เรียกว่าแอปมันเด้งบ่อยเพื่อนๆหลายคนก็เขาเรียกใช้สิทธิ์เปลี่ยนโรงพยาบาลไม่ได้นะคะและวันนี้นะคะวันที่ 18 มีนาคม 2565 ค่ะคือวันนี้ส้มทำคลิปอยู่นะคะซึ่งเราจะมีระยะเวลานะคะที่จะสามารถเปลี่ยนได้อีกประมาณ 10 วันนะคะ 10 วันนิดๆค่ะคือเราจะเปลี่ยนได้ถึงวันที่ 31 มีนา 65 นั่นเองต้องรีบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะส้มเลยมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนโรงพยาบาลประกันสังคมนะคะโดยใช้ Line Official ของประกันสังคมนั่นเองค่ะไปดูเลยค่ะ ตอนแรกเลยนะคะการเปลี่ยนโรงพยาบาลผ่าน Line แอดหรือ Line Official นั่นเองคือให้เรานะคะเข้าไปที่โปรแกรม Line ของเราค่ะจากนั้นกดตรงเพิ่มเพื่อนนะคะแล้วก็กดตรงรูปกลมๆค่ะแว่นขยายค้นหาค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็พิมพ์ค่ะตัว at sign นะคะก็คือ @SSOTHAI ลงไปในช่องค้นหาค่ะแล้วก็กดแว่นขยายค้นหาเราก็จะเจอคำว่าสำนักงานประกันสังคมแล้วก็กดเพิ่มเพื่อนลงไปเลยค่ะ พอเราเพิ่มเพื่อนแล้วนะคะเพื่อนๆมองที่มุมขวาล่างนะคะตรงคำว่าลงทะเบียนเพื่อนๆคลิกเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นเข้าหน้าแรกนะคะก็คือให้เพื่อนๆกดอนุญาตค่ะแล้วก็เขาก็จะมีเอกสารเกี่ยวกับการแจ้งจากประกันสังคมก็เลื่อนลงมาข้างล่างกดยอมรับเงื่อนไขและข้อตกลงแล้วเพื่อนก็กดยืนยันแล้วก็ลำดับถัดไปนะคะเขาจะมีหมายเลขบัตรประชาชนแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์มือถือให้เรากรอกนะคะเพื่อยืนยันหมายเลข OTP ก่อนเข้าใช้งานลงทะเบียนระบบประกันสังคมใน Line Official ค่ะ หลังจากนั้นนะคะพอเพื่อนยืนยันเลข OTP เสร็จเรียบร้อยนะคะก็เป็นการลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรานะคะเข้าสู่ระบบอีกครั้งหนึ่งหน้าตาจะเป็นแบบในรูปนี้นะคะเพื่อนๆก็ใส่ username แล้วก็ password ของเราลงไปค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มี username password เรียบร้อยแล้วไม่ต้องลงทะเบียนใหม่แบบเมื่อกี้นะคะก็คือสามารถใช้ username และ password เดิมได้เลยแล้วก็อีกกรณีหนึ่งคือเพื่อนๆคนไหนนะที่ลืมรหัสผ่านไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่าเขาสามารถให้เราเข้าไปรีเซ็ตรหัสผ่านได้เลยค่ะ พอเขาเช็คว่านะคะ เลขบัตรประจำตัวประชาชนและเบอร์โทรศัพท์เราเคยลงทะเบียนมาแล้ว เขาก็จะให้เราคลิกที่ลืมรหัสผ่าน แล้วก็ให้เราไปตั้งค่ารหัสผ่านใหม่ พอเราตั้งค่าเสร็จเพื่อนๆเข้าไป เข้าระบบอีกครั้งหนึ่งก็จะสามารถใช้งานได้ตามปกติแล้วค่ะ สำหรับขั้นตอนเปลี่ยนโรงพยาบาลนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เพื่อนๆนะคะก็จะเห็นว่าอันนี้นะคะ ส้มขยายหน้าจอขึ้นมานิดนึงจะมีคำว่าเปลี่ยนโรงพยาบาลบรรทัดล่างสุดคลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ เลือกโรงพยาบาลที่เราต้องการเปลี่ยนพร้อมกับเหตุผลแล้วก็กดยืนยันค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ
เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจ แล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ แบบนี้ที่ส้มเอามาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ